สวัสดีค่ะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง ค่ะวันนี้รายการจิตอาสาพัฒนานำเรียนคุณฟังในส่วนของวันสำคัญเกี่ยวกับอาสาเกี่ยวกับอสนะคะวันอาสารักษาดินแดนก็คือวันอสที่เรารู้จักกันละค่ะมาพูดถึงวันอาสารักษาดินแดนอีกหนึ่งวันสำคัญที่ชาวไทยทุกคนก็จะร่วมกันรำลึกถึงความกล้าหาญของหน่วยพลเรือนอาสาสำหรับผู้เสียสละเพื่อบ้านเมืองทั้งในภาวะปกติและภาวะสงครามด้วยละค่ะในส่วนของที่มาของวันอาสารักษาดินแดนนี่ก็คือเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้นก็ได้มีการออกพระราชบัญญัติของกองอาสารักษาดินแดนโดยให้อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยค่ะพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศในวันที่สิบกุมภาพันธ์จึงได้มีการกำหนดให้เป็นวันอาสารักษาดินแดนเป็นประจำทุกปีแล้วค่ะในส่วนของวันอาสารักษาดินแดนในประเทศไทยมาตามกับรายการจิตอาสาพัฒนาวันนี้จะนำเรียนคุณฟังเกี่ยวกับกองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสเป็นกำลังกึ่งทหารเพื่อสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติเป็นกำลังสำรองของฝ่ายทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและในยามศึกสงครามค่ะด้วยการรับสมัครราษฎรที่สมัครใจเข้ามาเป็นสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดนมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการและผู้บัญชาการโดยตำแหน่งหลักการสำคัญของกองอาสารักษาดินแดนก็คือการจัดเตรียมกองกำลังสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติค่ะทั้งยามปกติและยามสงครามนะคะเราจะสานกันต่อในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ